คนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำขนมจีนกันนะคะ
ว่าเขามีวิธีการทำยังไงขนมจีนที่เรารับประทานไปดูกันเลยค่ะ
แป้งทั้งหมด เพราะว่าเขามาทายเขาจะมาทายแป้งพร้อมอย่างนี้
อ๋อ เอาเป็นหยังคือต้องมีอันอิฐค่ะ
แล้วก็ห้องก้นมาให้ติดกระทะนี่ ขั้นตอนของการแป้งสุกแล้วสุกตามตามที่ต้องการ ประมาณสัก สามสิบนาที แป้งประมาณสักสามสิบนาที
อืม
แล้วก็ไปใส่ไปใส่เครื่องปั้นเครื่องนวดเรียกเครื่องนวด นี่คือการนวดเลย
ค่ะ
วิธีการนวดแป้ง
อืม
แป้งแล้วก็ใส่น้ำละ นี่เครื่องนวดแป้ง
อ๋อค่ะ
นวดให้ละเอียด
มีการนวดแป้ง
แป้งล้างก่อนแล้วนะน้ำก่อนแล้ว ล้างจะแบ่งน้ำมันจะก็ปลาใส่น้ำใส่น้ำละเอียดใส่น้ำละเอียด
อันนี้บ่ ไม่ได้ใช่
ใส่
อันนี้แป้งรีดแล้วน่ะ
นวด
ใช่เลย
นวดให้ละเอียดก่อนแล้วก็ใส่น้ำตามตามที่ต้องการแล้วค่อยมารีด
นวด
เวลารีดเสร็จแล้วจะเป็นแป้งแบบนี้
อ๋อค่ะ
ใช้ผ้ากรองรีดใช้ผ้ากรองพอรีดเสร็จแล้วจะเป็นแป้งแบบนี้
อืม
มีหม้อมีเตาต้มน้ำต้มน้ำให้เดือดใช่ก็ลูก
ค่ะ
ต้มน้ำให้เดือด แล้วทีนี้เราก็มีเครื่องโรยเวลาโรยโรยขนมจีนจะมีเครื่องโรยขนมจีนเอาแป้งใส่ในถังเลยแป้งที่เรารีดแล้วกรองแล้วน่ะใส่ในถังนี้แล้วก็เปิดเครื่อง
เอาบอกดิ เครื่องโรยขนมปัง
ทำงานโดยระบบ ระบบไฟฟ้า
เครื่องโรยขนมปังพูดดิ
น้องเขาทำเขาจับด้วยเขาถ่ายด้วย
อ๋อเครื่อง
เอา เดี๋ยว
เครื่องโรยขนมจีน
เออนี่เครื่องโรยขนมจีน เวลาเราโรยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะลูกถ่ายเวลาโรย ให้น้ำเดือดพอดีเวลาโรยอ่ะ น้ำเดือดพอดีแล้วก็โรยโรยตามที่เราต้องการน่ะ โรยตามที่เราต้องการ เรากะ เรากะประมาณสักห้านาที เส้นเขาจะสุกสุกแล้วเส้นจะลอยขึ้นมา
ไม่เป็นไร
แล้วก็มาใส่น้ำเย็น ใส่น้ำเย็นใส่
จับ
น้ำเย็นอีกเต้น กับใส่ตะกร้า กระจา จับไหมน้องเขามาจับพร้อมด้วยลูกน้องเขามาหัดจับเส้นพร้อม ตามที่เราต้องการว่าจะใส่ กระจะละ กี่กิโล จับมีจับเล็กและจับใหญ่
ทยอยกันมาแล้วนะครับภูเก็ตมาถึงแล้วสามคันรถบัสและกำลังตามมาอีกเจ็ดคันรถตู้ครับอ้าวต้อนรับกันหน่อยภูเก็ตครับ
นี่ไง ถนัดมือไหนอ่ะ มือ ถนัดมือขวานะ
มีที่ไหนครับ คลองหอยโข่งหาดใหญ่
มือส่งคอควาย มือขวาจะส่งคอควาย
มาถึงแล้ว ห้าคันรถตู้ครับอ้าวจังหวัดหาดใหญ่ก็มา
ไม่ส่งมือ ตัวมัน มือถนัดมือไหน
ชาวตำบลบางหวานอำเภอพะโต๊ะ
ปุ๋ยหลอดพอกันเลย
ซ้าย
จังหวัด
โอ้ตาย
ถ้า
ชุมพร
ตายตาย
มือซ้ายก็ทำงี้
ห้าสิบคนมาถึงแล้วครับโดยรถไฟอ่า
มือซ้ายมันก็จะเหมือนเราเขียนดอเด็ก
โอ้โหนี่
เออม้วนขึ้นเลย
ยะลายะลา สามคันรถตู้มาแล้วและกำลังมาอีกสามครับ
เออ
ครับผมว่าจริงๆตอนนี้ประกาศว่าคนที่ยังไม่ออกมานี่
เละ แสดงว่าน้องทำได้ใช่ไหม
ผมดูแล้วใน
ใช่ไหมคะ
ได้น้องทำได้
แล้วนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการทำขนมจีน
แต่เราทำไม่ได้
จับลูกจับไหมจับไม่กระจับ
เสร็จแล้ว จับยังไง